สวัสดีครับ คลิปนี้ครับพามาดูการเสริมรากนะครับ ก็สำหรับต้นนี้นะครับ เราสามารถเสริมได้ต่างระดับกันนะครับ เสริมครั้งเดียว สองรากเลยก็ได้นะครับ นี่ท่านดูนี่นะครับ สำหรับ ต้นนี้เป็นต้นพื้นเมืองต้นนี้เป็นต้นพื้นเมืองต้นนี้เป็นต้นพันธุ์ดีนะครับ ต้นพันธุ์ดีโตไม่เก่งนะครับ นี่ยอดของเขาหน่อยเดียวเอง นี่ครับนี่ ยอดของเขานะครับ เป็นยาวลิ้นจี่นะครับ แต่ต้นพื้นเมืองนี่โตโตกว่ามากนะครับนี่โตกว่ามาก เพราะนั้น เราก็ต้องเสริมระดับต่ำนี่นะครับ ต้นนี้นะครับเป็นการเสริมต้น พื้นเมือง กับพื้นเมือง แล้วพอมาอีกระดับหนึ่งนะครับ เอาต้นพันธุ์ดีนะครับนี่ข้างในนี้มาเสริมกับต้น พื้นเมืองนะครับนี่นะครับ มันก็แล้วแต่บริบทนะครับ อีกเทคนิคนึงนะครับที่จะมาบอกท่านผู้ชมนะครับ เมื่อเรา ทำการเสริมรากนะครับ เมื่อเราทำการเสริมรากเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกยอดต่างๆนะครับนี่เราต้องตัดออกเลยนะครับ ตัดออกเลย ยอดของต้นพื้นเมืองนะครับ ตัดออกตัดทิ้งไปเลย นะครับ ตัดทิ้งไปเลย นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้อาหารนะครับมา มาเลี้ยง ต้นมากเกินไปนะครับ ให้อาหารได้มา ประสานแผลที่เราทำการ เสริมนี่นะครับ ให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ประมาณ สามเดือนนะครับท่านไม่ต้องรีบนะครับสามเดือนค่อยมาแกะนะครับ สามเดือนสี่เดือนก็ได้นะครับไม่ไม่ต้องมาแกะ โอเคครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ